สวัสดีครับ พบกับจารจ๊อดซอดแจ้งคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ สิพามากินนี่ครับ หูจมูกครับ หูจมูกงัวครับ กินกับแจ่วส้มครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ นะ แซ่บๆ เหมือนกัน ซิมหูมัน ซิมหูมัน เห็นบ่ ดูสิ เออ กุดๆ เดี๋ยว แซ่บ นี่ดังมันครับนะ หน่อย เออ แซ่บอีหลี เป็นตาซื้อมากินดูอยู่ ซื้อมา 100 เดียวครับ 100 เดียว ร้อยแล้วแรง โอ้ แซ่บ อันนี้เอาที่เพิ่นนั่นต้มมาแล้วนะครับ ต้มมาแล้วปุ๊บ เราก็มาส่งแจ่วเอา แล้วก็ต้มปรุงอีกเทื่อนึง แซ่บ กินไหม สุดยอดเลย เข้ากับแจ่วส้มเลยครับ หาซื้อมาเฮ็ดกินมึงนะครับ หูงัว จมูกงัว
ก็กินเองงัวเท่าไหร่เจ้างัว
กินไหมอีมาต่อ มึงครับ อันนี้หูมัน มันมีความกึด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 อยู่ โอ้ ฮ้อน ละเลงเลย แซ่บ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเอาหมอนขึ้นไปเปื้อนหมดแล้ว แม่ว่าสันมันถอดใส่ สระโอ ออ่าง
ถ้าผู้ใดเคยกินหูหมูย่างก็คล้ายๆกันครับ ฮ้อน โอ้ ฮ้อน มันเผ็ด เผ็ด ต้องผัก โอ้ ทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ครับผม อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ ครับ หูงัว จมูกงัว ต้มนะครับเนาะ กินกับแจ่วส้มแซ่บๆนะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อด ซอดแจ้งนะครับเด้อ ขอบคุณครับ